ภัยอีกรูปแบบอันนี้แอบถ่ายในห้องน้ำปั๊มน้ำมันกันบ้างนะครับหญิงสาวโดนไปนะแล้วก็เธอบอกมั่นใจเลยนะเพราะว่าจากช่วงเวลาอะไรต่างๆการจอดรถรวมถึงรองเท้าที่ผู้ก่อเหตุเนี่ยใส่นี่คุณผู้ชมมาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพเอาไว้นะครับเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็มาจอดรถเสร็จปุ๊บเนี่ยคือจอดหันหน้าออกด้วยนะ จอดหันหน้าออกไว้แบบนี้เพื่อเตรียมนะที่จะหลบหนีได้ตลอดเวลาครับ อันนี้เป็นปั๊มน้ำมันที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการหลังจากนั้นครับชายคนนั้นก็หายไปเกือบ4 นาทีแล้วก็กลับมาที่รถที่จอดเอาไว้แล้วก็รีบขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปทันที จากช่วงเวลาดังกล่าวแล้วก็รองเท้าแตะที่ผู้ก่อเหตุสวมใส่เนี่ยไปเปรียบเทียบกับรองเท้าที่คนร้ายใส่เข้าไปก่อเหตุแอบถ่ายหญิงอายุ 28 ที่เผอิญเข้าห้องน้ำในตอนนั้นพอดีทำให้ทราบว่าผู้ก่อเหตุคือชายจากในภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยครับ ผู้เสียหายเล่าว่าเธอเนี่ยกำลังทำธุระส่วนตัวในห้องน้ำก็ได้ยินเสียงคนเดินเข้ามาแล้วก็สักพักก็เห็นเงาคนจากแสงไฟรู้สึกว่าผิดสังเกต เห็นเงาปลายจมูกเนี่ยรวมถึงรูปหน้าต่างๆคล้ายว่าเป็นผู้ชายมั่นใจว่ามีคนแอบดูอยู่แน่ๆครับ
ส่งในไลน์ได้ใช่ป่ะพี่ ได้ไหม
หนูเห็นปลายจมูกนี่แหละ หนูก็เลยแบบมั่นใจว่า แล้วก็เห็นมือเขาเหมือนวางเอื้อมมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอมือวางกับพื้นก็รู้เลยว่าเป็นผู้ชายแน่นอน
ใช่ ใช่ใช่ค่ะก็หนูก็เลยก้มแบบชนเขาเลยอะไรอย่างเงี้ย
เราก็วิ่งหนีออกไปเลย
ใช่เขาก็วิ่งหนีออกไปเลย
หลังเกิดเหตุได้เข้าไปแจ้งความเนี่ย
แจ้งความแล้วค่ะ
เรียบร้อย
ใช่ค่ะ
แล้วทางตำรวจว่าไงบ้าง
ตอนนี้ที่หนูเข้าไปสอบถามเพิ่มเติมก็คือเหมือนทางตำรวจเขาบอกว่าคนนี้เคยมีประวัติมาแล้วก็คือทำแบบเนี้ยบ่อย
โอ้ไม่ได้ก่อเหตุครั้งแรกด้วยนะครับนะแล้วก็ยังไงแล้วอยากให้เจ้าหน้าที่ติดตามจับกุมตัวให้ได้นะครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ